สวัสดีครับผมมาพบกันใน episode ที่ 2 ของเรานะครับผมเป็นการพาพวกคุณไปยังอีกหนึ่งดินแดนนะครับผมเป็นดินแดนสมัยนู่นเลยโลกล้านปีของเรานะครับยุค Jurassic Park นะครับเราก็จะเห็นชาวบ้านชาวถ้ำเนาะตามที่เราได้ออกคลิปให้มาดูเรียบร้อยแล้วนะครับผมว่าเราจะย้อนเวลากลับมายัง Jurassic Park ซึ่งทุกคนเนี่ยเขาก็อยู่กันแบบมีความสุขเนาะชาวบ้านชาวถ้ำเขาก็แบบว่าทั้งผัวทั้งเมียลูกเด็กเล็กแดงก็มีความสุขอยู่กันพร้อมหน้ากับพวกไดโนเสาร์อะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็วันๆก็ไม่ทำอะไรหรอกวิ่งขโมยไข่ไดโนเสาร์เนาะวิ่งไปวิ่งมาจนนางต้องบอกว่าวิ่งวิ่งวิ่งอย่างเดียววิ่งวิ่งสู้ฟัดเนาะเขาก็จะอยู่พวกทีเล็กอยู่พวกไทรเซราทอปอยู่พวก เยอะแยะมากมายบาจิโกรัสอะไรเนาะอะไรเงี้ย ประมาณนั้นสเต็กโตโกซารัสประมาณนั้นเนาะอ๋อ นะครับผมแล้วก็วันๆก็ไม่ทำอะไรเขาก็โอเคมีหัวหน้าเผ่ามีอะไรอยู่ร่วมกันกับไดโนเสาร์ได้แต่ฮะ อะไรนะ วันหนึ่งเขาก็สังเกตเห็นว่า มีอะไรผ่านเข้ามาในมิติของเขาในโลกของเขา แม่เฒ่าก็บอกว่า ฉันเห็นฉันรู้สึกได้ว่ามันมีอีผู้หญิงคนหนึ่งที่มันถือลูกแก้วมังกรมันเข้ามาในดินแดนของเราโอ้ย แล้ว <laughs> เราค่อยดูต่อแล้วกันเนาะ ตอนที่2ครับผมลูกแก้ว แห่งความหวัง วันที่13กุมภาพันธ์จนถึงประมาณ14มีนานะครับผมกับลูกแก้วลูกที่2ของเราลูกแก้วลัคนาราศีกุมนะครับลัคนาราศีกุมเองเนี่ยเราถือว่าเป็นชื่อภาษาอังกฤษของเขาคือ Aquarius เนาะเป็นคนแบกไหแบกน้ำแบก ความหวังใช่ป่ะถ้าเป็นไพ่ ใช่ไหมครับ เขาก็จะเป็นไพ่ The Star ถูกไหมครับเป็นรูปผู้ชายผู้หญิงแล้วก็เทน้ำลงไปในอ่างน้ำริเวอร์อะไรเงี้ยแล้วก็มีรูปดวงดาวกระพริบวิบแวบนะครับมันก็เป็นที่มาของไพ่ ทาโรต์ใช่ไหมครับว่าทาโรต์ของคนลัคนาราศีกุมเนี่ยเขาก็คือไพ่แห่งความหวังไพ่ The Star เพราะฉะนั้นเราก็ ล้อไปกับเรื่องราวของ ยุคหินของเราว่าเดี๋ยวมันจะออกมาอย่างไรนะครับกับลูกแก้วลูกที่2ของเราครับลูกแก้วแห่งความหวัง13กุมภาพันธ์จนถึงประมาณ14มีนาช่วง1เดือนนี้เองนะครับผมถ้ามองไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวคุณจะตกใจว่า อุ๊ยตายละ อุ้ยตายแล้วเห็นแถบนี้ขึ้นมาปุ๊บ อุ๊ย นี่คือดาวที่สถิตนะครับ ดาวที่ไม่เคลื่อนไหวในเดือนนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ดวง แล้วอะไรที่มันเคลื่อนไหวครับ โอ้ตกใจมากๆเลย เพราะว่าเดือนนี้ไม่มีอะไรจะให้เขียน เพราะว่ารูปแบบของดวงดาวของเดือนที่แล้วเป็นไง เดือนที่แล้วเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ เดือนที่แล้วเป็นแบบนี้ นั่นคือมีการย้ายโอ้โห6เฟสด้วยกัน ดาวอาทิตย์ย้ายก่อน ถูกไหมครับ แล้วก็ดาวพุธย้าย ดาวศุกร์ย้าย ดาวเกตย้าย ดาวอังคารย้าย ดาวพุธย้ายอีกทีหนึ่งนะครับ ก็กลายเป็นลักษณะของการย้ายเยอะมากเลย แต่เดือนนี้ครับ <laughs> เหลืออยู่แค่นี้ครับผม มีดาวที่ย้ายอยู่แค่2ดวงเท่านั้นในเดือนนี้ คือดาวอาทิตย์ย้ายวันที่ 13 กุมภาจนถึงประมาณ 14 มีนา เป็นอาทิตย์ที่เป็นประนะครับ เป็นอาทิตย์ที่เป็นประ แล้วอีกหนึ่งช่วงก็คือช่วงของดาวพุธย้ายวันที่ 27 กุมภาจนถึง 16 มีนา ย้ายเป็นดาวพุธมนและมีความเป็นประและเป็นนิจนะครับ เดี๋ยวให้ดูกันละกัน เห็นแล้วจะตกใจ อะไรเหรอ เดือนนี้ทำไมเป็นอย่างนี้ เพราะว่ามันย้ายไปเยอะแล้วไงครับ มันย้ายไปเยอะแล้วใช่ป่ะ มันก็เลยอย่างที่บอกเนาะ ดาวศุกร์ที่เฟสที่ 4 ของคราวที่แล้ว มันย้ายเข้าไปมนอยู่ 4 เดือน เพราะฉะนั้นดาวศุกร์ไปมนอยู่ที่ลัคนาราศีมีน ถูกไหมครับ ดาวอังคารก็ย้ายไปพักอยู่ที่เรือนของราศีเมถุนนะครับ หายไป2แล้วนะ เกตเขาเดินเท่าไหร่ครับ เกตเขาเดิน2เดือน เพราะนั้นมันก็ไปคาบเกี่ยวช่วงเวลาของเขา เขาก็เลยไปอยู่ที่ราศี กันนะครับ เพราะนั้นก็จะเห็นว่าจะเหลือดาวพุธแค่ดวงเดียวอะที่วิ่งได้ นอกนั้นไม่วิ่งเลย ดาวเกต ดาวศุกร์ ดาวอังคารนะครับ ไม่วิ่งเลย เขาอยู่กับที่ของเขา มีแค่ดวงเดียวก็คือดาวพุธเสริฐนะครับ แล้วก็ดาวอาทิตย์ที่ย้ายนะครับ พอเราแบ่งเฟสออกมาเราจะเห็นเฟสที่1นะครับ เฟสที่1เป็นแบบนี้ และเฟสที่2เป็นแบบนี้ จบแล้ว <laughs> เดือนนี้โคตรง่ายเลย การทำนายโคตรง่ายเลย แต่มันอาจจะไม่ง่ายกับการใช้ชีวิตของคนบางคนก็ได้นะครับ เพราะว่าดาวง่ายๆแบบนี้ครับ คือมันนานอ่ะ แล้วมันตกช่องเสีย โอ้โห โคตรนานเลย จาก 13 กุมภาจนถึง 27 กุมภาก็คือตีไปสัก14 15 วัน ก็คือครึ่งเดือน ใช่ป่ะ เพราะว่าเดือนนี้มี 28 วัน 28 วันคือ 28 กุมภาถูกไหมครับ เพราะนั้นมันคือครึ่ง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  15 องศาถึง 15 องศา 30 องศา เพราะฉะนั้นเดือนนี้แบ่งเป็นครึ่งครึ่งนะครับ คนละครึ่ง ครึ่งคนละครึ่งเนาะ โปรแกรมคนละครึ่งอ่ะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยว จะหาอะไรเขียนตรงไหนดีวะ คือมันง่ายมากเลยอะเนาะเดือนนี้ อ่ะดาวอาทิตย์ย้ายนะครับผมดาวอาทิตย์ย้าย13 กุมภาจนถึงประมาณ14 มีนาก็คือ1ช่วงนะครับแต่ว่าช่วงแรกเฟสที่1เราคือ13 กุมภาจนถึง24 27 กุมภาก็คือประมาณ14 วันดาวอาทิตย์ไปอยู่ที่ไหนครับดาวอาทิตย์ไปอยู่ที่เรือนราศีกุมนะครับเพราะฉะนั้นเจ้าภาพของหนังเรื่องนี้ ซีรีส์ลูกแก้วแห่งความหวังก็ต้องเป็นลัคนากุมนะครับผมเพราะดาวอาทิตย์ย้ายเข้าไปแล้วจะสถิตย้ายไปเรื่อยๆเนาะแล้วหนังของเราภาพยนตร์ของเราก็จะไปเรื่อยๆนะครับก็ ดาวอาทิตย์ย้ายแต่ว่าดาวอาทิตย์เนี่ยมันเป็นประ คำว่าความเป็นประเนี่ยมันแปลว่า น้อยด้อยค่านะครับมันจะตรงข้ามกับความเป็น เกษตรบดีนะครับเพราะฉะนั้นเกษตรบดีก็คือตรงข้ามเขาก็คือราศีสิงห์เห็นไหมที่มีเลข1อยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นตรงข้ามของเขาก็คือเป็น ประนะครับแล้วเราอ่าน3 6 4 2 1 4ตรงข้ามของเขาก็คือดาวที่รวมกันให้ได้9นะครับเขาก็จะกลายเป็น3 5 7 7 8แล้วก็5ตรงนี้มี7 8นะครับเวลาดูเจ้าเรือนอันนี้สอนเจ้าเรือนไปด้วยเพราะว่าเดือนนี้ไม่มีอะไรให้สอนนะครับมีอยู่2ช่วงเท่านั้นสบายไปเลยเนาะเจอกันน้อยลงนะครับเพราะว่าดาวย้ายแค่2ช่วงนะครับแล้วเดี๋ยว ตำนานลูกแก้วแห่งความหวังเราก็จะจบเลยอ่ะ แต่เราต้องมาดูว่าเดี๋ยวจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะแต่ละลัคนาราศีนะครับดาวอาทิตย์ย้ายเข้าอยู่ในเรือนของราศีกุมเป็นประเขาบอกว่าน้อยด้อยค่าดาวอาทิตย์ที่เป็นประนั้นบอกว่ามิตรสหายเพื่อนฝูงนั้นจะเบียดเบียนทำความดีกับได้ความชั่วนะครับแล้วก็ หาทรัพย์ได้ยาก เนาะหาลาภหาผลอะไรได้ยากมากอะไรแบบเนี้ยสมบัติที่มีอยู่ก็น้อยถอยลงไปนะครับนิยามของอาทิตย์เพราะว่าอาทิตย์เองนั้นคือความมีเกียรติความรับผิดชอบถูกไหมความมีเกียรติความรับผิดชอบแต่มันไปเข้าเป็นประปุ๊บเราก็ตีความตรงข้ามไปเลยว่าความมีเกียรติอาจจะลดน้อยลงความรับผิดชอบอาจจะลดน้อยลงน้อยลงจากใครไม่รู้น้อยลงจากตัวเองหรือเปล่าถูกไหมความมีเกียรติคนอื่นไม่ให้เกียรติเราหรอหรือเราด้อยเกียรติตัวเองใช่ไหมครับประมาณนั้นเนาะเพราะฉะนั้นความเป็นป่าก็คืออาทิตย์เราโอเคเสียแหละนะครับแล้วก็อาทิตย์เองแทนเรื่องของการงานที่เป็นป่ามันก็แปลว่า งานที่แบบว่าบอกว่าอะไรนะมิตรสหายล้วนเบียดเบียนก็อาจจะแบบว่าเป็นงานของชาวบ้านเขาเอามาให้เราทำอะไรแบบนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นอาทิตย์ยาวๆไปเลย1เดือนนะครับ28วัน29วันอะไรประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วเขาย้ายอยู่ในเรือนของราศีกุมใช่ไหมทีนี้ถามว่า มันจะมีผลดีผลเสียยังไงถามว่าถ้าสมมุติว่ามันเป็นปะมันก็เสียหมดทุ ทุกๆลัคนาถูกไหมครับ ทุกๆลัคนาเลยเนาะ เพราะว่ามันเป็นประไงเป็นอาทิตย์ที่ประแปลว่าเฮ้ยเดือนนี้ทุกคนต้องระวังนะว่ามันจะไปประที่ใครแล้วไปประเรื่องอะไรแต่ถ้ามาประที่เรื่องของคนลัคนากุมก็แปลว่าอ่ะงานต้องเข้ามาเบียดเบียนคนลัคนากุมแน่นอนการหาทรัพย์ได้ยากขึ้นเนาะทำดีกับได้ชั่วบางทีเราก็ต้องระวังในเรื่องตรงนี้ไปนะครับทีนี้ถามว่าอย่างน้อยมันเป็นอาทิตย์ที่ทับลัคนาเราเนาะถ้าถามว่ามันอาจจะไม่เลวร้ายเท่ากับอาทิตย์ที่ตกอยู่ในเรือนของ วินาศมังกรและไม่เลวร้ายเท่ากับอาทิตย์ที่ตกอยู่ในเรือนของ มรณะของคนกรกฎและอีกหนึ่งคนก็คือลัคนากันที่ตกอยู่ในเรือนของอริแล้วตีความว่าเสียเป็นเสียได้ไหม อย่าไปตีเลย <laughs> เราจะตีว่าความว่าเป็นเสียเป็นเสียได้ไหมอย่าไปตีเลยอาทิตย์เป็นปะก็คือการเบียดเบียนเบียดเบียนแล้วทำให้คนลัคนากันเกิดอริตีความแบบนี้ดีกว่าไหม ดีกว่าไหมใช่ป่ะบางทีเนาะเราก็คือตามตำรามาเราก็บอกว่าเสียเสียเป็นดีนะครับบางคนก็บอกว่าเสียเสียเป็นดีอ๋อมันตกเสียแล้วมันต้องแล้วมันก็อยู่ช่องเสียอริด้วยมันเป็นปะด้วยมันก็ต้องเสียสิ ลองอธิบายแบบนี้ดีไหมว่าความเป็นประคือความน้อยด้อยค่าคือความที่ถูกเบียดเบียนด้วยมิตรสหายแล้วทำให้เกิดอริ ตีความแบบนี้คุณยังคิดว่า มันเป็นบวกได้ไหม นะครับ คนลัคนามังกรอาทิตย์ตกอยู่ อ๋อไม่ใช่มังกรผิดละเมื่อกี้ไม่ใช่มังกรมีนครับ มีนไม่ใช่มังกรเนาะอ่ะมังกรลบไปก่อนเดี๋ยวมังกรบอก อ๋อมังกรไม่หือไม่อือไงเนี่ยไม่มีเสียงหืออือเลยเพราะมังกรไม่มีคน <laughs> นะไม่มีคนอยู่อ่ะเอาใหม่ ไอ้ลัคนาที่เสียคือลัคนา กันตกอริใช่ป่ะอาทิตย์ตกอริอ่ะโอเคความเป็นประคือความน้อยด้อยค่าการเบียดเบียนทำให้เกิดความเป็นอุปสรรคศัตรูในชีวิตการงานได้ไหมตีความแบบนี้คุณยังคิดว่าเป็นบวกไหมไม่บวกนะ คนลัคนามีนความวินาศ อาทิตย์ที่เป็นประนั่นคือมิตรสหายล้วนเบียดเบียน การลดน้อยถอยลงไปของทรัพย์สมบัติทำให้เกิดความวินาศ จะตีความเป็นบวกได้ไหมก็ไม่บวกแล้วเนาะเราก็ต้องตีความว่ามันเป็นวินาศนะครับความนู่นนี่นั่นต่างๆนานา ความลดเกียรติลดศักดิ์ศรีของเราทำให้เรารู้สึกมันวินาศลงไปรู้สึกมันห่างไกลความเจริญลงไป ความเป็นมรณะนั่นหมายความว่าถ้าสมมุติว่าคนลัคนากรกฎมีดาวอาทิตย์เป็นประนั่นหมายความว่าคุณเอง มิตรสหายล้วนเบียดเบียน หาทรัพย์ได้ยาก บริวาร อ่ะใช่ไหม โดนเขาเบียดเบียนโดนเขานู่นนี่นั่นต่างๆนานาแล้วก็มาเป็นศัตรูของเราแล้วตกมรณะทำให้เราเกิด เหตุถึงความดับสิ้น จะตีความเป็นบวกได้ไหมไม่ได้มันก็ต้องตีความเป็นลบหมดนะครับเพราะนั้น3ลัคนานี้อาจจะน่าจะโดนหนักกว่าชาวบ้านเขานะครับเสร็จแล้วไปต่อที่เหลือไม่ทำนายนะครับเพราะว่ามันเป็นประมันก็อาจจะแบบดีกว่าคนอื่นเขาเนาะแต่ว่าเอาที่เสียดีกว่านะครับดีกว่าคนอื่นเขาแต่ว่าอาจจะไม่ดี 100% เพราะมันเป็นประไงนะครับคนลัคนาต่อไปก็คือดูดาวพุธในเฟสที่2ว่าดาวพุธที่อยู่ในเฟสที่2เนี่ยเขาย้าย27 กุมภาจนถึงประมาณ16 มีนานะครับแล้วเขาย้ายมนเพื่ออะไรเพื่อเดี๋ยวมันจะลงมาพักอีกรอบหนึ่งตรงนี้นะครับถ้าได้ดูเรื่องของการโคจรของดาวพุธในเดือนปีนี้เราจะเห็นว่าเขาย้ายแบบเนี้ยเขาจะย้ายเสิร์ชแบบรวดเร็วเนาะแต่พอมาถึงลัคนามีนปุ๊บเขามนพอมนเสร็จเขาจะไม่ไปต่อเพราะเกิดมนปุ๊บเขาจะดาวส่วนใหญ่จะกลับมาพักก่อนมาพักแล้วก็วิ่งไปใหม่นะครับเพราะนั้นจะวนอยู่ตรงนี้2รอบนะครับ27 กุมภาจนถึงประมาณ16 มีนาเลยนะก็เกิน14 มีนาไปเป็นดาวพุธที่หม่นและเป็นประและเป็นนิดเหมือนกันกลายเป็นช่วงของดาวที่เป็นประและนิดทั้งคู่เลยทั้งอาทิตย์ทั้งพุธนะครับความเป็นประเป็นนิดง่ายๆเลยดาวพุธคือเรื่องของการเจรจาการค้าขายการสื่อสารถูกไหมครับเมื่อมันเป็นปะมันก็น้อยด้อยค่าก็แปลว่าเจรจาไม่ได้สื่อสารไม่ได้พูดแล้วไม่มีใครฟังถูกไหมพูดแล้วยังโดดเบียดเบียนอะไรประมาณนี้พุธที่เป็นประนั้นหมายความว่าพึ่งพาญาติมิตรสหายเราไม่ได้ลูกหลานบริวารหนีตีจากแล้วกลับมาเป็นศัตรูนะครับผมโอ้โห ก็แรงสิใช่ปะเราก็ต้องทำไงครับเราก็ต้องพูดดีทำดีเราก็ต้องระวังคำพูดของตัวเรานะครับถ้าเป็นดาวพุธนิดละพอๆกันเนาะญาติมิตรล้วนเบียดเบียนกลับมาเป็นศัตรูเหมือนกันพูดจาไม่มีมารยาทมีการขู่เข็นนะครับประมาณนั้นทำให้เกิดการทะเลาะกันขึ้นเพราะนั้นเราต้องระวังในเรื่องของคำพูด ระวังเรื่องของคำพูดตอนแรกเราก็ต้องระวังในเรื่องของการงานหน้าที่ความรับผิดชอบใช่ไหมรับผิดชอบอะไรต้องรับผิดชอบให้ดีอย่าให้อาทิตย์มันเกิดความเป็นปะพอมาเป็นพุธปุ๊บก็เรื่องของคำพูดละนะครับถ้าอาทิตย์ตีความเป็นเรื่องของงานประจำดาวพุธก็ตีความเป็นเรื่องของค้าขาย เป็นปะเป็นนิดแปลว่าเดือนนี้ <laughs> พอมองดาวปุ๊บเดือนนี้เป็นไงอ่ะ โอ้ยไม่สนุกแล้วเนาะดาวก็ไม่เคลื่อนแล้วยังมาเป็นปะเป็นนิดค้างอยู่อย่างนี้สองดวงอีกโอ้โห ทีนี้มันส่งผลเสียกับใครอ่ะถ้าถามว่าส่งผลดีกับใครก็คงไม่ได้ส่งผลดีกับใครถ้าคุณไม่สามารถที่จะควบคุมในเรื่องของการพูดการเจรจาการค้าขายได้ถ้าคุณสามารถควบคุมตรงนั้นได้ไม่พูดปากเสียไม่คิดก่อนต้องคิดก่อนพูดถูกไหมอย่างนั้นเนาะทีนี้ตัวที่เสียล่ะครับใครที่เสียครับนี่ครับลัคนาเมษเพราะว่าดาวพุธการเจรจาการค้าขายการสื่อสารคุณไปตกอยู่ในเรือนวินาศหมดเลย ตีความเหมือนกันเนาะเสียเป็นเสียเป็นดีเสียตกเสียเป็นดีไม่ตีความเพราะเราจะตีความว่า ความ น้อยด้อยค่าความที่มีศัตรูในเรื่องของคำพูดทำให้เกิดความวินาศขึ้นได้เช่นเดียวกับคนลัคนาตุลนะครับความปากเสียความที่แบบไม่ พังปากออกไปความที่แบบว่าไม่คิดก่อนพูดใช่ไหมเรื่องของปัญหาเรื่องของสิ่งต่างๆทำให้เกิดเป็นอุปสรรคศัตรูในชีวิตอุปสรรคในเรื่องของความรักการเงินอุปสรรคในเรื่องของ สายมูในเรื่องของงานกลางคืนในเรื่องของการโลจิสติกการเคลื่อนไหวโอ้โห อีกหนึ่งคือใครครับ ลัคนาสิงห์เอาไปนะครับเพราะว่าดาวพุธคุณไปตกอยู่ในเรือนของมรณะคุณอาจจะพูดน้อยลงหรือพูดแล้วทำให้เกิดความมรณะในเรื่องการเงินความรักเรื่องความการเดินทาง เรื่องของความนับถืออะไรอย่างเงี้ยได้ไหมได้นะครับเพราะฉะนั้นถือว่าดาวในเดือนนี้เนี่ย เดินแบบ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมาก แต่ ดาวก็มีตำแหน่งเป็นประเป็นตำแหน่งเป็นนิดซึ่งมันแบบว่า ดูแล้วเดือนนี้ไม่โสภาเลยนะก็ขอให้มันผ่านไปเร็วๆแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราก็มาเจอกันใน รายละเอียดของแต่ละลัคนานะครับว่าเรามีนวางของ5708อย่างไรบ้างแล้วเดี๋ยวทำนายแบบละเอียดขึ้นน่าจะละเอียดขึ้นเพราะว่ามีอยู่2เฟสนะครับเรื่องนี้ประมาณนี้นะครับก็ติดตามชมละครของเราเนาะ ข้ามเวลา The Series ตอนที่2ลูกแก้วแห่งความหวังไม่รู้จะดับหวังพวกคุณได้หรือเปล่าสวัสดีครับ